คะคุณเบิ้ลขา
เออ
จริงๆโปรเจกต์นี้เริ่มต้นคือแบบคุยกันอยู่หน้าบ้านครับ ตอนนั้นน่าจะ กำลังเมาเหล้าสีอยู่
อ่า
จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่อยากจะแบบ ทำหนังอีกสักเรื่องหนึ่งในปีนี้ครับ ปราชดาก็คือเป็นชื่อของผู้กำกับเขาคิดนะครับปราชดาคือการ
อืม
ปะทะการพบปะในทักษะของการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยการ
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขียนบทมาก่อนหรือว่านักแสดงมาก่อนคะ
จริงๆเขียนบทก่อนครับ
อ่า
บทนี้จะมีมาตั้งแต่ ช่วง 2 ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่าในช่วงนั้นเองมันก็มีเรื่องของโควิด
อืม
แล้วก็มีเรื่องหนังที่เราทำไว้รอฉายอยู่แล้วครับ
อืมอืม
ค่ะนักแสดงล่ะคะเลือกยังไงคะ
นักแสดงก็เลือกตาม character ครับ จริงๆ ต้องบอกว่าบริษัทของผมเป็นบริษัทที่ล็อกเป้าเบิ้ลกล้องไว้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าผมไปจ้างคนอื่นคือหนึ่งผมจ่ายเงินช้าไม่ได้
เออ
แล้ว
<laughs>
ก็ผมด่าไม่ได้
อ่า
ถ้าเป็นพี่ก้องผมรู้สึกว่ามันสามารถทำให้เช็คเด้งออกไม่ได้ใช้เงินได้อะไรเงี้ย
เออ ไว้ ช้าช้าได้มากสุดขนาดไหนคะ
ก็ประมาณ 2-3 ปีครับ
ไว้
2-3 ปีได้เลย
เพราะว่า ก็มาใช้หนี้เขาโดยการไปงาน
<laughs>
คอนเสิร์ตของเขาแล้วก็ไม่คิดตังค์เขา
อ่า อ่า
อ่าในส่วนนี้เขารู้หรือยังคะ
เขายังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้อ่า
เออก็คือหนังอาจจะจบไปแล้วออกโรงไปแล้วก็ยังไม่ได้เงินค่าตัว
ก็มีครับ ก็มีก็คือ
เออ
เราอาจจะระบุวันที่ว่าจะโอนวันนี้นะ แต่ว่าก็เซ็นเช็คไปแล้วเช็คก็เด้งครับ
อ่าฮะอ่าถ้าหนัง100
ว้าย
ล้านต้องแบ่งให้เขาเท่าไหร่ดีคะ
เขาไม่ควรจะได้เลยครับ
ว้ายเป็นเพราะอะไรคะด้วยเหตุผลไหน
เขา มาแสดงเขาได้ค่าตัวอยู่แล้ว
อ่า
เพียงแต่มันจะช้า ซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรผม
เออ <laughs> เราว่าเราใจร้ายเกินไปไหมคะคนดี
นี่ไม่ใจร้ายครับจริงๆมันเขาเหนื่อยไม่เท่าผมไง
เออ อ่า
ผม คิด บทอะไรเขาแค่มาแบบมาแสดงก็คงได้แค่ค่าตัวตรงนี้ก็เหมาะสม
แต่ว่าในเรื่องนี้ต้องเป็นเขาเท่านั้นไหมคะ
เป็นเขาเท่านั้นครับชีวิตผมถ้าขาดกล้องไปผมก็
เออ เออ
ไม่รู้ผมไม่ต้องใช้
เอ้ยอย่าร้องไห้ขอทิชชู่ด้วยค่ะทีมงาน
อืมเศร้าเลย อ่าเอาไม่ต้องแล้วค่ะทีมงานไม่ได้ร้องค่ะ
ใช่ <laughs>
กลับมาได้เลยเมื่อกี้
เป็นสไตล์แกล้งนะคะคนดี
ครับผม
เออ
อ่าอาจจะได้เห็นเมื่อไหร่เขาจะได้ชมเมื่อไหร่เรื่องนี้
เดือนเมษาครับ
อื
รอบกาล่าน่าจะวันที่
ม
23 อยู่ที่สยามพารากอนครับ
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นคิวสุดท้ายปิดกล้องครับ
อ
ใช่ จืริงๆอ่ะจะปิดกล้องตั้งแต่คิวที่แล้ว
ม
เพียงแต่ว่าพอผมได้คือหนังเรื่องนี้นอกจากเราจะเป็นผู้อำนวยการสร้างเราก็ได้มีโอกาสไปดูตอนตัดในห้องแลบด้วยเราก็อยากจะได้ซีนที่มันครบมากขึ้น
อืม
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าผมอาจจะยังไม่ได้เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการ หรือว่าเป็นคนที่สร้างหนังที่เก่งขนาดนั้น แต่ว่าเราก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตาม ทุกๆปีเพราะว่าก็อยากให้หนังไทยเป็นหนังที่คนดูแล้วได้ทั้งความสุข
ค่ะ
แล้วก็มีข้อคิดแล้วก็ได้สิ่งที่ทุกคนดูและติชมมาแล้วก็มาปรับปรุงในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่คาดหวังแต่ตั้งใจครับ
อืม
จริงๆ ทุกคนตั้งใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในแต่ละปีหนังมันออกมาเยอะมาก เราก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังว่าต้องสู้กับหนังเรื่องนี้ได้
อืม
หนังต้องทำเงินได้เกิน100 ล้านไม่ได้คิดขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่า
อืม
คือเบิ้ลเองก็เป็นเด็กอีสานคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็น ผู้อำนวยการสร้างหนังจริงๆอ่ะมันมีเรื่องเล่าครับผมเป็นแฟนคลับของพี่โจจิงฉือ
อืม อืม
คือเรามีโอกาสได้ดูแนวทางแล้วก็ประวัติของเขาคือเขาแสดงเองแล้วก็มีโอกาสได้สร้างหนังเอง ก็คือก็อยากจะพัฒนาหนังของตัวเองในทุกๆปี
อืม
แต่ก็
อืม
ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบเป็นหนังที่ดีที่ดังและปังในปีนั้นเลยไม่ขนาดนั้นครับ ก็ปรับปรุงมันในทุกปี ครับ
อืม
บทบาทการเป็นนักร้องกับการเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังมันยาก
มันคนละทางเลยครับคือเวลาที่เราเป็นนักร้องเราไปอยู่บนเวทีเนี่ยเราจะถูก
อืม
entertain ด้วย energy ที่มันเป็นธรรมชาติของเรา เพราะว่าเราเป็นนักร้องที่ร้องเพลงอยู่แล้วก็จะเสริมความเป็นตลก
อืม
แต่พอมาเป็นผู้บริหารหรือว่าผู้จัดการของหนังเนี่ยเราจะต้องมี mindset ที่ดีทั้งการบริหารจัดการเงินจัดการผู้คน แล้วก็รวบรวมความสามัคคีในกองถ่ายให้เป็นหนึ่งเดียว ก็จะมี
อืม
มันจะตลกมากไม่ได้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าจะด่าทุกคนนะครับหมายถึงว่าเราต้องมีสมาธิในการทำงานมากกว่าการที่เราจะไปแบบ
เออ
ปล่อย energy ธรรมชาติเหมือนตอนอยู่บนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออต้องเป็นบอสเนอะมีใครเรียกเราว่าหัวหน้า
จริงๆบอกทุกคนในกองว่าไม่ต้องเรียกบอสก็ได้ครับ
อะไรไหมคะ เออ
เพราะว่า
เออ
ถ้าวันหนึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นบอสผมจะ
อืม
ไม่มีสมาธิในการแยกแยะประสาทในการแสดง
อ่า
เราจะรู้สึกว่าเราจะเป็นที่หนึ่งกว่าทุกคนในกองไม่ได้
อ่า
คืออยากให้ทุกคนที่อยู่ในกองแม้กระทั่ง สวัสดิ์คนบริการหรือว่าคนขับรถทุกคนต้องรู้สึกว่าผมเป็นเบิ้ลธรรมดาแค่นั้นอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นผู้อำนวยการสร้างอย่างนี้แล้วงานเพลงของเบิ้ลจะมีไหมคะบทบาทนักร้องยังเป็นอยู่ไหมคะ
ปีนี้งานเพลงเยอะกว่าเดิมแน่นอนครับ
เออ
เพียงแต่ว่า ต้องยอมรับว่าปีที่แล้วเบิ้ลมาลุยทาง ทีวีแล้วก็บันเทิงเยอะ
อืม
มากกว่าเพลง
อืม
ด้วยเพลงปัจจุบันเนี่ยผม ก็ได้มีโอกาสได้คือเพลงมันเยอะมากครับใน TikTok เพลงดังเพลงไวรัลแล้วก็ได้ใช้ของพี่ๆน้องๆมาร้อง ก็เลยคิดว่าปีนี้น่าจะลุยเพลงมากขึ้นครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งงานแสดงแล้วก็
อืม
งานที่อยากทำ
อืม
อืมอ่ะเห็นว่าพอปล่อยเพลงแล้วก็จะมีการประกาศขึ้นค่าตัวเลยนี่คือยังไงคะมันหลักลงหลักล้านเลย
เออ
เห็นว่าแบบว่าจะรับงานเดือนละสอง
<laughs> ผมแกล้งเฉยๆครับผมแกล้งก้องห้วยไร่คือเราจะมีเรียกว่าขับเคลื่อนชีวิตคู่ของการเป็นดูโอด้วย
เออ ไม่เป็นไรค่ะคนดีตอบเลย
ไม่เป็นไรครับผมช่วยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
โอ้ยคนดี
สบายสบาย
ซีนหวานแล้วนะ
หล่อมากเลยอ่ะ
ตายตายตายไม่น่าเชื่อเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
เดี๋ยว เมื่อกี้ถึงไหนละ
ขับเคลื่อนชีวิต
อ๋อ ขับเคลื่อนชีวิตกับก้องห้วยไร่ในความเป็นดูโอด้วยความขิงครับคือถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้พรีเซนเตอร์2ตัว
อืม
อ่าฮะ
ผมก็จะโพสต์อีกเรื่องนึงให้ผมรู้สึกว่าผมชนะเขา
เออ
วันนั้นเขาอาจจะได้พรีเซนเตอร์บาลาผมก็เลยโพสต์บอกว่าผมจะ up ค่าตัวรับงาน เดือนละ2งานงานละล้านอะไรเงี้ยจะได้ดูยิ่งใหญ่กว่าเขาอะไรเงี้ย
เออ เออซึ่งพอโพสต์ไปคนอื่นเขาเชื่ออย่างนั้นจริงไหมคะ
เออ
ไม่มีใครกล้าจ้างผมหรอกครับ <laughs> ทุกวันนี้เขาจ้างผมแสนนึงผมยังอยากทอนคืนนะครับผม
<laughs>
อ่าได้ไปเล่าพี่ผลกับคุณก้องเขาไหมคะเขามีการ
เออ
feedback มาหลังจากนั้นไหมคะ
ไม่มีครับเขาคิดว่ามึงเว่นเวอร์อะไรเงี้ย
อืม
คือเพ้อคนเดียวครับ
คือเขารู้
อืม
เขารู้อยู่แล้วครับว่าผมเพ้อ
อืม
เพราะเขาคือเบอร์หนึ่งของผมอยู่แล้วผมเป็นเบอร์ 2
เออ
ถ้าเป็นไปได้จริงมีคนจ้างงานเท่านั้นจริงๆเอาไหมคะ
เอ้ย
เอาครับ ไม่ต้องคิดเลย 1,000 ก็ไปแล้วครับ
ไม่ต้องคิดเยอะ อันอะไรนะ
เออ
1,000 1,500ก็ไปแล้วครับผม
พันนาก็ไปเออ
<laughs>
แล้วพี่ก้องเขาจ่ายค่าตัวเรายังคะเราไปคอนเสิร์ต
งานคอนเสิร์ตยังครับวันนี้เขามาแสดงหนังผมก็เลยแบบ
แล้วคิดว่าเขาจะทวงเขายังไง
หายกันกับวันนี้ครับ
อืม
เพราะว่าค่าตัวเขาจริงๆค่าตัวผมไปคอนเสิร์ตเขาแพงกว่านะ
อืม
ผมเพราะว่ามันงาน festival นะน่าจะล้าน2 ล้าน
อ่า
วันนี้ค่าตัวเขาแค่ 7-8 พันเอง
โอ้ยค่าตัวถูกจัง
เอาเหรอให้แค่นั้น
ใช่
ทำไมให้แค่นั้นคะ
เลย
มันก็เลยแต่ไม่เป็นไรผมก็สมเหตุสมผลเพื่อนกัน
เออ เออ
เอาก็ทบกันเอา
กันไป
เออ
ทัวกัน
เออ
ล้านกับ7,000
ใช่ครับ
เออเรารู้สึกไงวันนี้วันวาเลนไทน์เราได้อยู่กับเขาทั้งวันเลย
ดีใจครับจริงๆจริงๆทุกวันมันพิเศษในวันของความรักแต่ว่าเราดีใจที่วันนี้เราได้อยู่กับคนที่เรารักที่สุดในชีวิตอีกคนหนึ่ง
เออ เออ โอ้ย
ถ้าผมเจอก้องห้วยไร่
อุ้ย
อ่าฮะ
สมมติว่าวันหนึ่งนักข่าวอยากถามว่าถ้าวันหนึ่งให้เลือก
เออ อืม อืม
ระหว่างพ่อแม่ไปกินข้าวในวันวาเลนไทน์ของครอบครัวกับเลือกก้อง
อืม อืม
ผมจะตอบไม่คิดเลย
อ่า ว่า
ตอบว่า
เลือกพ่อกับแม่ <laughs> เรียกทำไมก้อง ไม่มีส่วนสำคัญ
<laughs> ไม่สำคัญเลยเหรอ
ครับผม ไม่ครับแต่ว่าดีใจที่ได้ทำงานกับพี่ในวันนี้
โอ้ย
คือจริงๆพอเราอยู่ในการทำงานมันทุกวันมันเป็นวันทำงานของเราหมดแล้ว
เออ อืม
อาจจะเป็นวันวาเลนไทน์วันสงกรานต์เมษา มันก็เป็นวันทำงานที่เราต้องให้ความสุขกับประชาชน มันก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะเซอร์ไพรส์กว่าทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
อย่างงานจ้างทุกวันนี้มันก็จะกลายเป็นเบิ้ลก้องเบิ้ลก้องไปด้วยกันตลอดเลยเหมือนกัน
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้คือยังไงคะมันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปไหมคะหรือว่า
ก็ไม่ตลอดครับ บางเดือนก็มีงานเดี่ยวด้วยครับบางเดือนก็จะเป็นคู่หู
เออ อ่า
เพราะว่า
เออ
ด้วยภาพที่มันยังไงอ่ะ คนติดการเป็นคู่หูเล่น
อืม
พอเวลาเจ้าภาพจ้างก็จะมีไวรัลให้ลงใน TikTok ลงใน Facebook เขาก็เลยชอบที่จะจ้างเป็นงานคู่มากกว่า
เออ
เขา request โชว์ไหมคะว่าต้องมาในรูปแบบ
เออ
เจ้าภาพแทบจะไม่ request เพราะว่าบอกอะไรไปก็ไม่ทำตาม
อ่า
เขาจะเล่นตาม
เอาไม่อยู่
พอเจ้าภาพเอาเงินเสร็จปั๊บเราก็จะเล่นตามใจตัวเอง
เออ
เออ
แล้วก็จะบอกเจ้าภาพว่าโอเค ผมได้เงินครบแล้วเนาะ
อ่
เออ
ก็สามารถเล่นได้ตามใจแล้วนะครับอะไรเงี้ย
า
อ่าหน้าเวทีเขาว่ายังไงกันบ้างคะ
อ่า
ผมว่าหน้าเวทีก็มีทั้งกลุ่มที่ อยากดูแล้วก็กลุ่มที่บอกว่าอย่าเอามาอีกครับผม
อ่า
ครับผมบางคนที่อยากฟังเพลงเขาก็รำคาญนะพูดเยอะเล่นตลกเยอะเกินไป
เออ
แต่ก็
เออ
นำมาปรับปรุงนั่นแหละครับ จริงๆอ่ะเราตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วด้วย
อืม
เรารู้สึกว่าเวลาไปคอนเสิร์ตถ้าคนอยากจะฟังเพลงจริง ๆ เขาคงจะเปิดฟังเราใน YouTube แหละ
อืม
แต่เขาเห็นเราตลกเห็นเรา entertain เขาคงอยากดูเราอีกแบบรูปแบบหนึ่งแต่ปัจจุบันก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบมองข้ามคอมเมนต์หรือว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการ
อ่า
เพราะว่าอย่างไปงานอย่างปีนี้กับปีที่แล้วคืองาน
อืม
festival ใหญ่ๆเยอะมาก
อืม
ครับก็มีโอกาสนำมาปรับปรุง ถ้าเกิดว่าวันนั้นเราไปอยู่ในช่วงที่คนกำลังเต้นเราก็ควรจะแบบสับเพลงให้มันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีปรับปรุงไปเรื่อยๆจิ้นกับก้องฮะ
เออ พอจะจิ้นได้ไหมคะ ก้องก้องเบิ้ลหรือเบิ้ลก้องเออแฮชแท็กมาละตอนนี้ให้เลือกเลย
โอ้ คือถ้าเป็นคู่จิ้นก็คงเป็นโอ้โหทำอย่างนี้เลยเหรออยู่หน้าอยู่หลังเลยเหรอ
อยากอยู่หน้าใครอยากอยู่
เออ
ชื่
อ๋อ
อคนดี
ถ้าเป็นคู่จิ้นก็คงเป็นคู่จิ้นที่ทุกคนอยากให้หยาบที่สุด
โห
ไม่ใช่คู่จิ้นแบบมีความหอมหวานอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืมอืม
ก็เลยแบบ
แต่เราก็หวานได้นะ
อืม
โอ้หวานจนเลี่ยนนะฮะเห็นหน้ากันแล้วมันเลี่ยนมันไม่ใช่หวานนะครับ
เออ อืม
ทำงานด้วยกันมันก็ พอแล้วแหละอย่าไปจิ้นอะไรแบบนั้นเลยครับ
อ่าโอเค
อย่าสร้างดงสร้างด้อมให้เบิ้ลก้องนะครับ
เออ
ครับผม
โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ